สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการไปกับพระกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรายังท่องแดนพุทธภูมิอยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะ
ครับ
จุดที่เรายืนอยู่ที่นี่คือที่ไหนคะอาจารย์คะ
ตรงนี้ครับคุณรจนาครับและก็ท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้เรียกว่าหมู่บ้านของนางสุชาดานะครับ บ้านของนางสุชาดานี้ก็เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ และก็มีการขุดค้นภายหลังนะครับ ก็ ตรงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหลังนี้เป็นเป็นทุ่งนาข้าวสาลีนะครับ ส่วนที่อยู่ข้างๆนั้นก็เป็นกองข้าว ซึ่งเป็นข้าวนาปี เป็นข้าวเจ้าธรรมดานะครับ แต่ว่าข้าวสาลีที่อยู่ข้างหลังนี้เขาจะเป็นปลูกเป็นข้าวนาปัง ซึ่งอยู่ในระหว่างนี่แหละเดือนมกราคม
ค่ะ
แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวช่วงเดือนมีนาคมเมษายนนะครับ
ค่ะ จริงๆ ก่อนที่เราจะเดินทางมาถึงหมู่บ้านนางสุชาดานะคะ เราออกจากจังหวัดพุทธคยามาประมาณกี่กิโลคะอาจารย์
ครับ ก็จากเจดีย์พุทธคยามาถึงบริเวณหน้าบ้านนางสุชาดาข้ามแม่น้ำมานี่ประมาณสักหกกิโลเมตรครับ
แม่น้ำเนรัญชราที่คณะแสวงบุญเราเดินทางมาถึงจุดตรงนี้
ครับ
สังเกตดูแล้วไม่มีแม่น้ำเลยนะคะอาจารย์
เออครับ <laughs> อันนี้ก็คือเหลือแต่ร่องรอยของแม่น้ำนะครับก็ในสมัยพุทธกาลนั้นมีแม่น้ำเต็มไปหมดนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าในตอนนี้เนื่องจากว่าอินเดียนี่แห้งแล้ง และก็ต้นไม้ก็ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยเหลือแต่ทรายนะครับครับ
ค่ะ ตอนนี้มีทรายเราไม่ไปดูนะคะ เราจะไปดูหมู่บ้านนางสุชาดาพร้อมๆกันนะคะ
ครับ ครับ
รวมทั้งอาจารย์อุดรก็จะได้มาให้ความรู้ในจุดณตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านของนางสุชาดาแล้วนะครับคุณรจนาเข้าใจว่าคงไปเยี่ยมนางสุชาดาอยู่นะครับก็พอดีมาเห็นคณะนักแสวงบุญจากประเทศไทยคณะหนึ่งนะครับก็ขอนมัสการพระคุณเจ้าครับผม
ขอเจริญพร
ท่าน เข้าใจว่าเป็นท่านอาจารย์ดรพระมหาบางเขมานันโท
เจริญพรแล้วก็ได้นำคณะพุทธบริษัทมาจากประเทศไทยมานมัสการพุทธสถานในประเทศอินเดียและเนปาล
ครับ ครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับพระคุณเจ้าครับ
ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นเนินดินซึ่งเมื่อก่อนเชื่อกันว่าเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านนางสุชาดาแต่พอ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทางการได้ทำการขุดค้นสถานที่ซึ่งเป็นเนินดินนี้จึงได้เห็นว่าเป็นซากสถูปเก่า ซึ่งสถูปเก่านี้ก็เชื่อว่าจะต้องสร้างในสมัยพระเจ้าโศกมหาราชเพื่อเป็นเครื่องหมายหรือเป็นพุทธบูชาด้วยว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติตามเหตุการณ์ที่เป็นหมู่บ้านหรือเป็นสถานที่ที่ซึ่งนางสุชาดาได้ถวายข้าวมัทุปายาสแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
ครับสถานที่ที่นางสุชาดา ถวายข้าวมัทุปายาสนี้อยู่บริเวณนี้หรือเปล่าครับผม
อยู่ในบริเวณนี้อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านของนางสุชาดาเองและนางสุชาดาก็ได้นำข้าวมัทุปายาสมาถวายพระพุทธเจ้าก็ต่อมาได้สร้างสถูปขึ้นเป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกถึงเหตุการณ์นั้นเจริญพร
ครับผมก็ขอนมัสการครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เราก็จะไปชมสถานที่พระพุทธเจ้า ทรงลอยถาดเป็นลำดับต่อไปนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ หลังจากที่ดิฉันได้ไปแอบปลาบปลื้มคนเดียวกับหมู่บ้านนางสุชาดาที่ผ่านมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังตามหาตัวอาจารย์อุดรยังไม่เจอเลยค่ะ เพราะว่าเรายังมีจุดหมายที่อื่นอีกที่จะต้องรบกวนให้อาจารย์อุดรนั้นให้ความรู้กับทางรายการด้วยนะคะ ตอนนี้เราไปตามหาอาจารย์อุดรพร้อมๆกันค่ะ
ครับเจนะ
อ้าวอาจารย์อุดรอยู่นี่เอง
My name is Dheeraj Kumar.
<laughs> กำลังอยู่กับลูกหลานของนางสุชาดานะครับ
เหรอคะ
ครับเขาเป็นนักเรียนโรงเรียนที่โรงเรียนพุทธคยาครับ
ทราบว่าอาจารย์ส่งภาษาอินเดียได้ด้วยนะ
ก็ได้บ้างครับได้บ้างครับ
ค่ะสัมภาษณ์สัมภาษณ์ลูกหลานนางสุชาดา
อับเจนะ
Dheeraj Kumar.
เดช
Dheeraj.
เดชกุมาร
Yes.
school boy which class
Yes.
one two three class
Class one class.
class one class โอ้ very good <laughs> ครับ ครับคุณรจนาครับตรงนี้นี่ เป็นสถานที่อะไรได้เรียนท่านผู้ชมแล้วใช่ไหมฮะ
ยังเลยค่ะจะรอให้อาจารย์ให้ข้อมูลท่านผู้ชมอยู่
อ๋อ ครับตรงนี้ตรงนี้สำคัญนะครับตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่นางสุชาดาได้มาถวายข้าวมธุปายาสแด่พระพุทธเจ้านะครับก็เรื่องของเรื่องก็คือนางสุชาดานี้ก็อธิษฐานไว้แล้วก็มีการบนบานไว้บนบานไว้ที่ต้นต้นไทรใหญ่นะครับว่าถ้าหากว่าได้ลูกเป็นผู้ชายนี่ซึ่งชาวอินเดียถือว่าได้ลูกเป็นผู้ชายนี่เป็นเป็นเยี่ยมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการถวายอะไรอย่างดีที่สุดในที่สุดนางก็เลยนำข้าวมธุปายาสมาใส่ถาดมาถวายพระพุทธเจ้า ตอนนั้นตอนนั้นเราเรียกว่าพระโพธิสัตว์อยู่นะครับพอมาถวายพระพุทธเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยความดีใจเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมานี่ มาเห็นพระพุทธเจ้านั่งอยู่ตรงนี้ก็นึกว่าเป็นเทวดาอารักษ์นะครับก็เลยด้วยความดีใจถวายทั้งถาดเลย ครับเลยถวายทั้งถาดหลังจากนั้นก็พระพระโพธิสัตว์ท่านก็เลยได้เสวย
อ๋อ
พอเสวยเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ได้เสด็จจากบริเวณนี้นะครับไปยังอีกบริเวณอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ ทีนี้ตรงนั้นก็คือตรงที่พระพระโพธิสัตว์ท่านได้รับ กำยาคาจากโสติยพราหมณ์ครับ รับกำยาคานี่ ก็เอายาคาที่โสติยพราหมณ์นี่แหละถวายเนี่ยก็ เสร็จเรียบร้อยพระองค์ก็ได้นำหญ้าคานี่ไปปูเป็นบัลลังก์นะครับที่สถานที่ที่ตรัสรู้ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะเดินข้ามแม่น้ำเนรัญชลานี่ไปสถานที่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะแต่ว่าอีกสักครู่ตัวประกอบเยอะนะ
<laughs> ครับตรงนี้เป็นพระเอกเท่านั้นเลยครับ
ตรงนี้
นี่เข้าใจว่าเป็นลูกหลานของนางสุชาดานะครับในรุ่นนี้ใน generation
คุณผู้ชมจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราสองคนยืนอยู่นี่เสียงเจี๊ยวจ้าวเต็มไปหมดเลยนะคะ
ครับ ครับ เป็นเด็กนักเรียนครับน่ารักทั้งนั้นเลยครับครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตรงลานที่เป็นลานที่พระพระพระโพธิสัตว์ท่านประทับนั่งนะครับแล้วก็ต้นโพหรือต้นไทรใหญ่ที่พระองค์ประทับอิริยาบถอยู่ก่อนดีไหมครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ไปดูสถานที่ที่พระพุทธองค์รับกำยาคาเป็นลำดับต่อไปนะครับเชิญครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ดิฉันและก็อาจารย์อุดรนะคะได้เดินชมทัศนียภาพรอบต้นไทรที่นางสุชาดานะคะได้ถวายข้าวมัทุปายาสไปแล้วตอนนี้เรามาอยู่สถานที่จำลองนะคะอาจารย์ไม่ทราบตรงนี้ที่ไหนคะ
ครับ ตรงนี้นี่เป็นสถานที่จำลองเกี่ยวกับสถานที่ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงรับหญ้าคานะครับ
ค่ะ
ก่อนที่พระองค์จะนำหญ้าคานี้ไปปูลาดเป็นเป็นอาสนะสำหรับนั่ง เพื่อที่จะตรัสรู้ต่อไปนะครับครับเพื่อที่จะได้ข้อมูลบ้างนิดหนึ่งนะครับก็เราจะไป พบกับนายอารามิซ่านายอารามิซ่านี่ซึ่งเป็นผู้เฒ่าเราเรียกว่าผู้เฒ่าอารามิซ่านะครับเป็นผู้ดูแลบริเวณซึ่งเป็นสถานที่จำลองอยู่นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอารามิซ่า
Sa, Sadhu,
I would like to know uh, what about the here what what the uh, importance about here
Buddha.
uh, yeah here this, this size what about here you please brief please.
Yes. Buddha uh, from the gate after uh, rice mill,
Yeah.
he crossed the river.
Mm.
In that time, full of forest.
Mm.
One fellow, old fellow,
Mm.
give to him eight bundle kosa grass.
Mm. Uh.
And kosa grass put near the Bodhi tree and sit and meditate there
อ่า
and got enlightenment.
โอเค ครับท่านผู้ชมก็เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้เฒ่าอารามิซาบอกว่าหลังจากที่ พระโพธิสัตว์นะครับได้เสวยข้าวมธุปายาสเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ได้เสด็จ เปลี่ยนอิริยาบถมานิดหนึ่งแล้วก็มีพราหมณ์คนหนึ่งนะครับชื่อโสติยพราหมณ์ก็มาถวายกุศกรากุศกราก็คือหญ้าคานะครับก่อนที่พระองค์จะเสด็จข้ามแม่น้ำเนรัญชลาไปยังฝั่งที่เป็นพุทธคยานะครับอันนี้ก็คือที่ท่านผู้เฒ่าได้ให้ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครับก็เราอยากจะขอความรู้เพิ่มเติมจากท่านอาจารย์พระคุณเจ้าท่านอาจารย์ดรพระมหาบางเขมานันโทนะครับ พระคุณเจ้าครับมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้บ้างไหมครับ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งในขณะนั้นยังเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดาแล้วพระองค์ก็ได้ มารับหญ้าโสเทียรับหญ้ากุสะซึ่งหญ้ากุสะในที่นี้ตามภาษาบ้านเราเรียกว่าหญ้าคาแต่หญ้าคาในที่นี้เป็นหญ้าคาสำหรับใช้ประทับนั่ง ที่ชาวอินเดียเขาใช้เป็นที่นั่งเรียกว่ากุศาสนะไม่ใช่หญ้าคาแบบที่มีคมนะเขาทำเป็นเสื่อมามาทอเสื่อเขาเรียกว่ากุศาสนะและพระพุทธองค์ ได้รับหญ้ากุสะนี้จากโสธิยพราหมณ์แล้วก็ได้นำไปเป็นที่ประทับเป็นอาสนะที่พระแท่นซึ่งต่อมาเป็นพระแท่นวัชราอาสน์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็โดยได้รับหญ้ากุสะจากโสธิยพราหมณ์จากนี้ไป
ครับภาพภาพที่จำลองอยู่ทางด้านหลังนี้ก็คือภาพพระพุทธองค์ทรงรับหญ้าคา
เจริญพร
ชื่อโสธิยพราหมณ์
โสธิยพราหมณ์นำหญ้ากุสะไปถวายพระพุทธองค์ก่อนที่จะได้ตรัสรู้พระองค์ก็ได้ทรงใช้หญ้านี่แหละไปเป็นที่ประทับนั่งและก็ไม่ได้เป็นบัลลังก์ที่หรูหราใหญ่โตอะไรเป็นหญ้าธรรมดาแต่สำคัญที่การทำความเพียรของพระพุทธองค์
อืม ครับ
ตอนนี้แม่น้ำเนรัญชลาไม่มีน้ำจะมีน้ำเฉพาะในฤดูฝนช่วงในในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาหลังจากออกพรรษามาช่วงเดือนมกรากุมภาไปนี้น้ำก็จะไม่มีมีแต่ทรายเราก็จะเดินข้ามข้ามทรายเนรัญชลานะ
ครับ
อ่า
ครับก็ ท่านผู้ชมครับอีกสักครู่หนึ่งพระคุณเจ้าและก็คณะผู้แสวงบุญนะครับก็จะนำพวกเราข้ามไปยังฝั่ง พุทธคยาต่อไปนะครับคุณรจนามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะช่วงนี้คงจะต้องขอขอบคุณนะคะท่านวิทยากรก่อนที่เราจะข้ามฝั่งไปด้านนู้นค่ะ
ครับขอนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็โอเค thank you very much บารมีสา
New.
and and see you next time
Yeah, I see. Yes. I pray Buddha for all members. Come again and again with groups.
อ่า โอเค
If I am alive here on the earth, so I meet to member. If the loss, so remind me.
อ่า
I am not on, on the earth. I die, otherwise die. So my memory is here.
No problem, and uh, you die and then you stand by here <laughs> in this area.
But yes, but your help, your group help for development of earth.
โอเค
แปลค่ะแปลแล้วล่ะค่ะ
This thing.
ครับ <laughs> เขาบอกว่าคือขอเชิญชวนชาวพุทธทั่วโลกมามาเยี่ยมที่นี่ให้จำเขาไว้ให้ให้ดี <laughs> ให้จำเขาไว้ด้วยกรุณาจำเขาไว้ด้วยแล้วก็ในอนาคตถ้าเขายังไม่มีชีวิตอยู่ก็เขาให้จำไว้ผมก็เลยบอกว่าถึงเขาเสียชีวิตแล้วก็เขาก็อยู่บริเวณนี้แหละ อยู่ดูแลบริเวณนี้แหละอยู่กับพระพุทธเจ้านี่แหละนะครับครับอีกสักครู่หนึ่งก็เราก็จะเดินทางข้ามแม่น้ำเนรัญชลาไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เราก็คงลาท่านผู้ชมไปด้วยการข้ามน้ำแม่น้ำเนรัญชลาครับคุณรจนาครับเชิญท่านผู้ชมข้ามไปพร้อมๆกันณโอกาสต่อไปนี้เลยครับเชิญครับ
อาจารย์อุดรคะเตรียมกระเป๋าแล้วจะกลับที่พัก
คุณรจนาเตรียมกระเป๋าแล้วจริงๆ
ค่ะ
เราก็เตรียมพร้อมที่จะเดินตามคณะพระคุณเจ้าคณะผู้แสวงบุญนะครับข้ามแม่น้ำเนรัญชลาแล้วก็เราก็คงจะต้องถือโอกาสลาท่านผู้ชมในขณะนี้เลยนะครับ
ค่ะ แต่ว่ายังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกมากมายที่เราจะสัญจรนะคะ
ครับมากมาย หลายที่นะครับเราก็มากันอย่างเต็มภูมิเลยแหละวันนี้นะครับ
ค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามรายการไปกับพระนะคะในตอนต่อไปวันนี้ดิฉันรจนาและอาจารย์อุดรต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ